สวัสดีครับ ผมวรวัฒน์ ม่วงมูลตรี รับหน้าที่ดำเนินรายการทอล์คกับเที่ยว รายการที่จะพาทุกท่านมาร่วมรับฟังประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่เรานำมาพูดคุยกันแต่ละครั้ง ก็จะเชิญผู้เกี่ยวข้องมาไขข้อข้องใจให้กับทุกท่าน หรือแม้แต่การนำสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่สังคมให้ความสนใจ จุดเช็คอินต่างๆ ที่เราอยากให้ทุกท่านได้เข้าไปสัมผัสความสวยงามทางธรรมชาติ รวมถึงแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องในครั้งนี้ก็เช่นกันครับ เรานำเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายท่านให้ความสนใจ ก็คือเขาคิชฌกูฏ สถานที่ที่หลายคนต้องการเดินทางเพื่อเข้าไปสักการะรอยพระพุทธบาทพลวง เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต ที่นี่เองก็เปิดให้เข้าเพียงปีละครั้งเท่านั้น ครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ คุณชวินปิ่นแก้ว ซึ่งจะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมวรวัฒน์ ม่วงมูลตรีครับ ผู้ดำเนินรายการทอล์คกับเที่ยวครับ ขอให้หัวหน้าแนะนำตัวด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมชวินปิ่นแก้วครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏครับ
คำถามแรกครับหัวหน้าครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจ จนถือได้ว่าเป็นเทศกาลงานบุญประจำปีของจังหวัดจันทบุรีเลยก็ว่าได้นะครับ ปีนี้ประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาท พระบาทพลวงของอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏจัดขึ้นวันไหนครับ วัตถุประสงค์หลักของการจัดงานมีอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับในปีนี้นะครับประจำปี
ครับ
2566 นะครับงานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทครับได้จัดขึ้นตรงกับวันที่
ครับ
22 มกราคม 2566 จนถึงวันที่ 22 มีนาคม 2566 ครับรวมระยะเวลา 2 เดือนหรือ 60 วันครับซึ่งจะมีพิธีเปิดหรือพิธีบวงสรวงเกิดขึ้นก่อนในวันที่ 20 มกราคม 2566 ครับแล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานอันนี้นะครับเป็นการ สืบสานนะครับประเพณีอันดีงามของจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งเกี่ยวกับความเชื่อทางวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา นะครับและอีกประการหนึ่งก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในแหล่งธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติด้วยครับ
หัวหน้าครับ แล้วการเตรียมตัวเพื่อขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏพระบาทพลวงต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ครับผมสำหรับ ท่าน ผู้แสวงบุญหรือนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเข้ามากราบรอยพระพุทธบาทนะครับก็มีเพียงข้อแนะนำข้อควรปฏิบัตินะครับเช่น
ครับ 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 อืม ครับ
ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับควรหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับซึ่งบริเวณแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็จะจัดจุดไว้สำหรับบริการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ ท่านที่มีโรคประจำตัวนะครับก็ควรจะพกยาต่างๆโรคประจำตัวมาด้วยนะครับแล้วสุดท้ายข้อที่สำคัญนะครับ สังเกตตนเองนะครับคือรับผิดชอบต่อสังคมสังเกตตัวเองหากมีอาการใกล้เคียงนะครับกับการติดเชื้อโควิดให้ตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนออกจากบ้านครับ
ครับ คราวนี้นะครับ ถ้านักท่องเที่ยวสนใจที่จะไปท่องเที่ยวครับ เรามีระบบอะไรการจองยังไงบ้างครับหัวหน้าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ สืบเนื่องมาจากนะครับ การเข้าไปกราบรอยพระพุทธบาทนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใจกลางอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏดังนั้นทางอุทยานจึงได้วางระบบในการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับตามขีดความสามารถในการรองรับของพื้นที่นะครับณเวลาหนึ่งๆไม่เกิน 6,000 คน นะครับดังนั้นเครื่องมือที่จะมาควบคุมตรงนี้นะครับอันแรกเลยครับเราตั้งศูนย์ควบคุมในการตรวจนับจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับให้เวลาหนึ่งๆนั้นไม่เกิน 60 คนนะครับส่วนอีกประการหนึ่งนะครับเราได้พัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับการจองนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีนะครับพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับปีนี้นะครับคือ KCKQ ครับ
ครับ
เพื่อให้ประชาชนได้เข้าไปดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ลงทะเบียนจองสามารถเลือกวันที่นะครับช่วงเวลาที่จะมานะครับ
ครับ
จุดที่ จะขึ้นไปนมัสการมี2ประเภทนะครับประเภทที่ขึ้นรถและประเภทที่เดินขึ้นนะครับ ประเภทที่ขึ้นรถก็สามารถเข้าไปเลือกได้เลยนะครับว่าจะไปขึ้นรถที่วัดพลวงนะครับหรือขึ้นรถที่วัดกระทิงนะครับแล้วก็ไปเดินต่ออีก1 กิโลเมตรกว่าๆนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวอีกประเภทหนึ่งนะครับก็จะเดินจากด้านล่างนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกจองได้ว่า เดินขึ้นจากที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏที่กก.1 พระบาทพลวง
ครับ
นะครับหรือจะไปเดินขึ้นที่
ครับ
ชุมชนท่องเที่ยวบ้านแกลงนะครับซึ่งดำเนินการ เป็นไกด์ของชาวบ้านนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับสามารถเลือกเข้าไปเลือกได้ครับ
ครับก็คือเราเอารถขึ้นไปไม่ได้เพราะเรามีรถบริการอยู่แล้วถูกไหมครับ
ถูกครับสืบเนื่องจากสภาพถนนนะครับเป็นพื้นที่สูงชันนะครับแล้วก็ จำเป็นที่ต้องใช้ รถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแล้วก็ขับ โดยผู้ที่มีความชำนาญทางนะครับ
คราวนี้มาพูดถึงในส่วนของการเตรียมความพร้อมของอุทยานนะครับเรามีมาตรการรองรับนักท่องเที่ยวในฤดูกาลท่องเที่ยวนี้อย่างไรบ้างครับรวมถึงสถานที่อื่นๆด้วยครับนะครับ
ครับเรื่องการเตรียมความพร้อมนะครับทางอุทยานได้ประสานงานกับทางทั้งคณะสงฆ์นะครับผู้ประกอบการ รถยนต์นะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆภายในท้องที่ท้องถิ่นนะครับทั้งในเรื่อง การรักษาความปลอดภัยครับมีการเตรียมการเรื่องความพร้อมด้านการแพทย์นะครับคอยช่วยเหลือปฐมพยาบาลนักท่องเที่ยว
ครับช่องทางติดต่อสื่อสารหน่อยครับหัวหน้าครับติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ครับสำหรับรายละเอียดทั่วไปนะครับก็รายละเอียดติดตามได้ที่ เพจ Facebook ของอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับก็จะมีรายละเอียดขั้นตอนในการเดินทางนะครับการเตรียมตัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับการ ใช้แอปพลิเคชัน KCKQ ครับ
ครับเราสามารถโหลดแอปได้ที่ไหนบ้างครับหัวหน้าครับทาง Android ทาง iOS นี่คือยังไงบ้างครับ
ครับผมได้ทั้งสองระบบครับผมเข้าไปที่ Play Store นะครับ ครับแอปพลิเคชัน KCK Q Q สะกด QUE ครับ KCK QUE ครับผม
ครับโอเคครับผม ก็วันนี้นะครับขอขอบคุณหัวหน้าชวินปิ่นแก้วครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏด้วยนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ สำหรับวันนี้อย่างที่เราได้รับฟังคำแนะนำจากทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏก็คงพอจะเป็นข้อมูลให้สำหรับทุกท่านได้นำไปปฏิบัติเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางไปยังสถานที่แห่งนี้สิ่งสำคัญคือต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบและคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านและการเดินทางเข้าไปยังสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนให้ความเคารพและศรัทธาก็ต้องขอฝากให้ปฏิบัติตัวให้เหมาะสมกันด้วยนะครับ วันนี้รายการทอล์คกับเที่ยวผมและคุณชวินปิ่นแก้วหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนครั้งหน้าเราจะกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นขอฝากทุกท่านติดตามกันในช่องทางที่ขึ้นด้านหน้าจอนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ